สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับเราครับช่องโบ๊ทวงใน วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านงานที่ช้างพลายหนุ่มเสกพายขวัญเมืองและ เจ้าพายใบบุญนะครับ จะมาแห่ในวันที่ 14 และ 15 คือพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะครับ นี่สวัสดี ไปไหน นี่พาชมบ้านงานนะครับ
ใครลืมคุณแม่
วันนี้นะครับ โต๊ะจีน
ที่
ดงละคร
ได้บวชคราวนี้
วงดนตรีค่ำคืนกินเลี้ยงโต๊ะจีน วงไม้เลื้อยแบน รถแห่อุ่นไอรักมิวสิกชัยภูมิ ช้างพลายทีมงานพลายหนุ่มเสกนำโดยพลายหนุ่มเสกพลายขวัญเมืองและพลายใบบุญพรุ่งนี้นะครับผม รับนาคเวลา 10 โมงเช้า 15 วันที่ 15 มกราคมเวลาบ่ายโมงแห่นาคไปอุปสมบทที่วัดหัวไผ่นะครับ สวัสดีเจ้าสวัสดีครับผม เจ้าขวัญนะครับ นี่ครับอยู่ที่บ้านงานนะครับกำลังรอช้างประพาหนุ่มเสกแล้วก็รอสับปะรดอยู่นะครับ สั่งมาลง
อง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมโอ้โห
แม่เจ็บช้ำเสียงชีวา เมื่อกำเนิดลูกเกิด
สวัสดีครับทักทายพูดคุยกันได้ครับผมได้ยินเสียงหรือเปล่าเสียงเพลงดังไปไหม
ใจ
สวัสดีครับคุณพิสานะครับ
ไม่เคยบ่น ลูกกี่คน
เนี่ยครับเราอยู่ที่บ้านงานนะครับ
เลี้ยงได้ พอได้
อยู่ที่บ้านงานนะครับผมวันนี้
หน้าไป
ชัดเจนค่ะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับ
แม่ คนเดียว
ตอนนี้กำลังรอช้างอยู่นะครับ น่าจะมาถึงดึก
เมื่อท่านแก่ จงไล
ๆงานใหญ่จังเลยค่ะอ๋อ แถวนี้มีแต่บ่อปลานะครับมีแต่คนรวยนะครับ
ไม่ของเดียว
วงดนตรีคืนละ100,000 คะแนน
นึกถึงคน ที่รัก
ช้างจะมาถึงตอนไหนตอนนี้น่าจะอยู่ น่าจะประมาณ ดึกๆนะครับทุ่ม 2 ทุ่มนะครับผมช้างจะมาถึงนะครับ
อะไร มันชื่นใจ
ช้างจะมาถึงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับนู่นเดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านนู้นนะครับเป็นที่ จัดจะกินโต๊ะจีนนะครับพรุ่งนี้เย็นนะครับ
คน จะน
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าช้างมาถึงจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่า รอชมที่ช่องลุงเหมาหรือพี่เล็กได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ แบตผมจะหมดแล้วไม่ได้เอาตัวที่ชาร์จไปด้วยนี่เปิดไฟแล้ว ตอนข้างนอกนู้นนะครับผมเป็นที่กินเลี้ยง ตรงนี้ก็สถานที่บ้านงาน ส่วนที่พักช้างก็อยู่หลังนู้นนะครับนี่เลี้ยวซ้ายไปนี่ลึกเข้าไปทางนู้นนะครับ เตรียมสถานที่ไว้หมดแล้วครับสั่งสับปะรดมาลงแล้วครับสับปะรดก็กำลังมา สับปะรดตอนนี้อยู่ลำตะคอง กำลังเดินทางมาครับจากชัยภูมิ สวัสดีท่านผู้ชมสามท่านโอ้โหคนน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากช่องกับช่องพี่เล็กด้วยค่ะ เดี๋ยวไปพาไปดูข้างในครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน บินโดรนด้วยเหรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้บินโดรนด้วยเหรอ
อยู่ด้วย มีหลายอย่างพวกนี้
นี่เดี๋ยว ถ่ายติดช้างหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อจะขอไปลง ช่อง
ติดที่ต้องติดหมดแหละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอ เขามีเฟซไหมเฟซนั่นชื่ออะไร
ชื่อน้าเลยลง
<laughs> ไลฟ์สดอยู่
ไปไลฟ์ทำไมไม่มีอะไรติดไปเถอะพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์
เดี๋ยว ไลฟ์ก่อนแป๊บนึง กลับมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวสักพักจะพาเข้าไปชมด้านในบ้านงาน เจ้าขวัญ สาววิษณุโลก ทักทายก็ได้อ้าวหายไปแล้ว ครับงั้นก็ยังไงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ